สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ฝ่ายค้านตั้งธงไม่ผ่านกฎหมายงบประมาณปี หกหก ชี้หมดหวังจัดงบไม่ตรงกับปัญหาเล็งชงเลื่อนกฎหมายลูกเลือกตั้งสองฉบับขึ้นถกก่อน สุทินเชื่อยากจะคว่ำวาระสองและสาม ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสุทินคลังแสง สสมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงาน พรรคร่วมฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้าน กล่าวถึงการพิจารณา ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าการจัดงบครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไม่มีความหวังที่จะฟื้น หรือหลุดพ้นจากภาวะตกต่ำเพราะจัดงบไม่ตรงกับปัญหา งบภาพรวมเม็ดเงินน้อยมาก ที่จะอัดฉีดให้ระบบฟื้นตัวได้ ขณะที่ในระบบไม่มีเงิน ทั้งเงินเฟ้อและฝืด งบประมาณไม่ได้เพิ่มตามสัดส่วนที่ควรเป็น เปรียบเหมือนคนที่ต้องการเลือด หก ลิตร แต่รัฐจัดเลือดให้เพียงลิตรกว่าไม่มีทางฟื้น แต่รัฐบาลน่าจะชี้แจงไปในทิศทางว่าติดเพดานเงินกู้ อย่างไรก็ตามเห็นว่ารัฐบาลต้องมีแนวทางในการก้าวข้ามผ่านไป ไม่ใช่เพียงบอกว่าต้องประหยัด นายสุทินกล่าวอีกว่างบกลาโหมและงบกลางจัดสรรไว้มาก โดยไม่มีคำอธิบาย มีงบประจำมากขึ้น ซึ่งเป็นปัญหาเดิมๆ ขณะที่ไม่มีงบลงทุน ที่เป็นการส่งเสริมบรรยากาศการลงทุน และเป็นความหวังดังนั้น เบื้องต้นฝ่ายค้านมีแนวทางเดียวกันว่าจะไม่เห็นชอบร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ให้ผ่าน แต่จะรอฟังคำชี้แจงจากรัฐบาลอีกครั้งก่อนพิจารณา หากมีความหวังอาจปรับทิศทาง และได้มีการหารือกรอบเวลาในการอภิปรายกันไประดับหนึ่งแล้ว ซึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้จะทบทวนแนวทางอภิปรายอีกครั้ง สำหรับการประชุมรัฐสภา นายสุทินระบุว่าฝ่ายค้านมีแนวคิดจะขอเลื่อนการพิจารณาร่างกฎหมายลูกสองฉบับ วาระสองและสาม ขึ้นมาพิจารณาก่อน ร่างพรบตำรวจแห่งชาติ ส่วนความเห็นต่างในการคำนวณสูตรสสบัญชีรายชื่อ ระหว่าง หนึ่งร้อย หรือหาร ห้าร้อย นั้น ในวาระสองและสาม ยังไม่เปิดให้อภิปรายแสดงความคิดเห็นได้ส่วนเสียงที่เห็นต่างกันอยู่จะถึงขั้นคว่ำร่างกฎหมายลูกหรือไม่นั้น นายสุทินกล่าวว่ายาก เพราะยังมีความเห็นต่าง แต่ในการลงมติโหวตไม่ต้องใช้เสียงสวแปดสิบสี่เสียง ใช้เสียงเพียงครึ่งหนึ่งของรัฐสภาในการโหวตผ่าน ดังนั้นจะง่ายกว่าการโหวตรัฐธรรมนูญ และโอกาสที่กฎหมายจะตกไป หรือสวจะคว่ำกฎหมายถือว่ายากกว่ารัฐธรรมนูญอีกทั้งฝ่ายสสยืนยันตามนี้ก็ไม่น่าจะคว่ำได้ แต่ก็ต้องวัดใจในแต่ละพรรคดู ขณะที่วันนี้คณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้าสู่ความยั่งยืนได้ยื่นหนังสือให้ประธานวิปฝ่ายค้านอภิปรายสนับสนุนร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนสวัสดิการเงินอุดหนุนของเด็กเล็กแบบถ้วนหน้าเพื่อให้เด็กเกือบ สอง ล้านคนได้มีเงินใช้กว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทที่น้อยมากจากงบประมาณทั้งหมดกว่า สามพัน ล้านล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation ที วี
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ